รสชาติเป็นไงบ้าง
คือแบบหวานๆอร่อยอร่อยเหมือน
เหมือนอะไร
เรา ตอนเรากินนะคะแล้วเหมือนเราท่องเที่ยวอยู่
โอ้ยกินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นไง
จริงๆแบบ เรา สนับสนุนโดยกูดพัท
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชิมกะป๊า
อันนี้
ชิมกะป๊าวันนี้เรามีอะไรมาครับคุณ นี่เลย
นี่
โออิชิ X One Piece
ว่าเราได้กินแค่นี้
แล้วกูได้กินไง
เราได้กินแค่1 2 3 4 5
5 ขวดแล้วกูได้10 ขวดเลย
ใช่
มันมีทั้งหมด15 ลายกูรู้ป่ะ เขาร่วมกับวันพีซโออิชิล็อตเนี้ยคราวที่แล้ว
จะได้กิน
มานั่งนี้ลูก คราวที่แล้ววันพีซที่กูได้ไปเขาร่วมกับอะไร ดาบพิฆาตอสูรเนซึโกะใช่ป่ะเป็นลายแต่ตอนนั้นลายมันยังไม่เยอะเท่าอันนี้ พอมาล็อตนี้เขาจัดเต็มเลย วันพีซ15 ลาย
คือโอชิ
โออิชิ X วันพีซปาก็ได้5 ขวดเหมือนเดิมเนี่ย
โออิชิเอ็กวันพีชาแนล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 
โอ้ พูดได้หมดเลย โอ้ยแต่นี่ไม่ใช่ที่เอามาโชว์เนี่ยไม่ได้มากิน เพราะเราจะชิมแค่รสพิเศษรสเดียวลูก นั่นคือรสนี้เอาไปเลยค่ะ
ปุ๊อะไรอะปุ๊
โกมุโกมุนี่เป็นรสใหม่ของโออิชิครับโกมุโกมุชาเขียวกลิ่นผลไม้รวม
อันนี้ไม่ใช่
ใช่ใช่ในนี้ก็มี1ลายลูกอันนี้ก็คือรสใหม่แต่พวกนี้ก็เป็นรสเก่าที่เขามีอยู่มี ชาข้าวญี่ปุ่นมีแตงโมมีอะไรเนี่ยอันนี้เป็นผลไม้นี่ฟุตตี้อ๋อกลิ่นองุ่น เคียวโตมีรสต้นตำรับมี เหมือนที่เราเคยกินแหละ แต่ว่าอันเนี้ย รสใหม่รสพิเศษออกมาโดยเฉพาะ เขาออกมาเพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังกินผลไม้ปีศาจจำได้ป่ะที่คุณไปงานเปิดตัวกับป๋า ลุกขึ้นมาใช่ป่ะที่พี่เขาบอกว่าเป็นผลไม้ปีศาจในการ์ตูนวันพีซใช่ป่ะเขาก็เลยทำรสนี้เป็นแรงบันดาลใจจนกลายเป็นรสนี้ออกมาเนาะรส
โกมุโกมุ
โกมุโกมุ
โกมุ
หลายคนอาจจะชิมแล้วแต่หลายคนก็อาจจะยังวันนี้เราก็เลยจะมาชิมโชว์เลยครับว่าโกมุโกมุรสชาติเป็นไง
มาดูกูจะได้กินกี่ อีชิและเกมือเกมือ
<laughs> อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการก็ได้กินหมดเลย
กูจะกินหมดเลย15 ขวดตายอ่ะคืนนี้กูไม่ต้องนอนนั่งตาค้างกินชาเนี่ย
ใช่
<laughs> ปวดฉี่ทั้งคืนโอเคเรามาชิมเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลากู
จะไป
มาป๊าเปิด
ต้องกินด้วยเหรอ
ให้ชิมนิดนึงไม่ได้ให้กินหมด แค่ชิมนิดนิดว่ารสชาติเป็นยังไง
กูเคยได้กินอะไรชิ
ที่โรงเรียนอร่อยไหมล่ะ
ก็ อันนั้นรสน้ำผึ้งไง
ตอนนี้หนูกินรสอะไร
กูก็
รสอะไรคะ
ไม่รู้ว่ากูเคยกินแต่รสน้ำผึ้งกูก็ไม่ชอบรสน้ำผึ้งไม่รู้กูอาจชอบโกมือโกมือหรือเปล่า
อ๋อ ลองดูอันนี้รสใหม่นะคะโกมุโกมุชิมไปนิดนึง เป็นไงคะ อร่อยเอาความรู้สึกบอกเขาหน่อยรสชาติเป็นไงบ้าง
คือแบบหวานหวานอร่อยอร่อยเหมือน
เหมือนอะไร
เรา ตอนเรากินนะคะเราเหมือนเราท่องเที่ยวอยู่
โอ้ยกินแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเงี้ย
ฟีลแบบ เราท่องเที่ยวอยู่
เหรอเหมือนท่องเที่ยวไปหาผลไม้ปีศาจเงี้ยเหรอ ดมด้วยดมด้วย เฮ้ยกลิ่นมันคล้ายๆพวก ขนม ลูกอมรสผลไม้รวมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเลยอะกลิ่นเหมือนเลย
วันนี้คุณขอแล้ว
รสชาติก็หวานหวาน มันให้ความรู้สึกเหมือนเรา กินลูกอมรสผลไม้รวม
ขอใครก่อน
ของโค้ดลูก ชอบเลยใช่ป่ะชอบไหม อันนี้นี่เราไม่ได้แช่เย็นนะถ้าแช่เย็นจะอร่อยกว่านี้นะจะบอกให้
กูไม่แช่แล้ว
เดี๋ยวไปแช่เราแค่มาชิมเฉยๆ โอเคเลยอะรสชาติกลมกล่อม
ทำไมต้อง
สำหรับใครที่ชอบพวกผลไม้รวมอะไรเงี้ยปาว่าผ่านคุณว่าผ่านไหม
Okay.
ค่ะแต่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบผลไม้เลย
เหรอแต่ว่าใครกินอะชอบแน่ แล้วมาครั้งนี้นะเราไม่ได้มาชิมแค่นี้รสชาติเป็นไงพูดถึงรสชาติก่อน
หวานหวานเปรี้ยวๆแล้ว feel เหมือนเราไปท่องเที่ยวอยู่ ในการ์ตูน
<laughs> เหรอกินแล้วรู้สึกเหมือนเราอยู่ในโลกการ์ตูนวันพีซเลย
แล้วก็กำลังเก็บผลไม้อยู่ เราก็กินผลไม้ยำเข้าไป
ผลไม้ปีศาจกินเข้าไปโอ้โหให้ความรู้สึกขนาดนั้นเลย
และเราก็เป็นคนที่แข็งแกร่ง
เหรออ๋อ่ใช่ใช่เพราะในเรื่องอ่ะเขาตามหาผลไม้ปีศาจกินแล้วแบบเพิ่มพลังแข็งแกร่งอย่างนี้
ลูฟี
<laughs> ลูฟี่ก็ยืดแขนวืบยาวได้ <laughs> แต่เราไม่ได้มากินแค่นี้รสชาติโอเคผ่าน confirm ใครไม่เคยลองไปหาลองซะแล้วจะติดใจเหมือนกูกับป๊าป๊าแต่เราไม่ได้มาแค่นี้ลูก
เอาแม่ของกูนะ
นี่เก็บไว้ก่อนเรามีอย่างอื่นอีกนี่ คือโออิชิเขาส่งมาให้เราอ่ะเขาไม่ได้ส่งมาแค่ชาแค่นี้นะเขาส่งของมาให้นะครับอันนี้เป็น
เป่าวันพีซ
กระเป๋าวันพีซใช
นี่ลู่ฟี่อันนี้ตัวอะไรนั่น
นี่ลูฟี่กำลังกินโออิชิด้วยไม่ธรรมดานะลายเนี่ย เห็นป่ะลูกของโออิชิ
มาเรามาดูข้างในกันดีกว่า
ก็สะพายได้นะกูสะพายใส่ไปเรียนซัมเมอร์หรือใส่ของได้โหใบใหญ่มากเลย
ไหนกูขอลองดู
ใบใหญ่มากเลย
นี่ดูข้างใน
อันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนได้เลยเนี่ยดึงขึ้นไปหน่อยเป็นผ้ากันเปื้อน แล้วไม่
น้ำถุง
อันนี้กระเป๋าแล้วยังมีนี่อีก
อะไรอ่ะ
พี่เขาส่งมาให้อีกของพรีเมียมของ
ถุงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ถุงเขาแค่ใส่ของ
ถุงเก่าอะเหรอ
เขาส่งของที่ระลึกมาให้เราอีกเยอะมากชิ้นแรกกันดีกว่าชิ้นแรกนี่
กูขอได้ไหม
คุณรู้เหรอว่าเป็นอะไร นี่สวยไหมสวยไหม อันนี้นะมันคือแผ่นรองเมาส์รองคีย์บอร์ดสำหรับพวกเกมเมอร์
กูขอไปลองไอแพดกูขอไปลอง
ใช่ แกะให้ดูเลย มันเป็นแผ่นรองพวกเกมเมอร์ที่เขาแบบว่า
อยากได้
ลองเมาส์ลองคีย์บอร์ดเล่นเกมกันเยอะๆเนี่ยต้องมีแผ่นรองเพื่อความเท่
อันนี้
กินอีกเหรอ อ่ะเดี๋ยวค่อยกินลูกเราโชว์นี่ก่อนนะมันจะเป็นเหมือนแผ่นแบบว่าแผ่นยางรองจริง
กูขอได้ปะ ไปวาง iPad กูถลอกแล้วบิงซูกัด
ได้ จริงๆ เหรอโอ้ย
บิงซูเวลากูเห็น iPad ชอบมากดเล่นกดเล่นดีนะไม่โทรหาคนอื่น
เหรอ บิงซูคือกระต่ายที่กูดเลี้ยงอ่ะกูลองจับดูมันนิ่มนะมันคล้ายๆผ้ายางเอาไว้ลองจริงๆมันไม่ต้องลองคีย์บอร์ดลองเมาส์อย่างเดียวได้เราไปลองบนโต๊ะเขียนหนังสือวางหนังสือลองวางของได้ลายก็สวยเนาะลายน่ารักนะเนี่ยนี่
ใช่
อ่ะถือเดี๋ยวกินเดี๋ยวไปกินทีหลังนะครับ อ๋อป้ารู้แล้วไม่ได้ลองแค่เมาส์คีย์บอร์ดลูก เขาไว้ลองการ์ดเพราะว่าการ์ดเกมเนี่ยเราลองเนี่ยการ์ดมันจะไม่ถลอกคุณเคยเห็นการ์ดใช่ไหมที่เล่นกับป้านั่นแหละเขาไว้ลองเล่นอย่างเงี้ย หรือถ้าแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยเขาก็ไปลองไพ่เอาไว้ดูดวง <laughs> เนี่ยลองได้หมดนะเป็นแผ่นรองดีๆ
ไปลองเล่นโดมิโน
ลองมือถือลอง iPad ได้หมดเลยเนี่ย วัสดุดีด้วยในของที่ลึกชิ้นแรกของซิลเนีย
ต่อไป
ต่อไปนะครับมีนี่อีก สติกเกอร์
กูขอ
ขออีกแล้วอ่ะสติกเกอร์วันพีซลายเดียวกับกระเป๋ากูเลย เห็นไหมกำลังกินโออิชิกันอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งลอกอย่าเพิ่งลอกนี่อันนี้คือชิ้นที่2นะครับ ต่อไปนะครับมีนะครับมีนะครับ ชิ้นที่3เป็นสติกเกอร์เหมือนกันอันนี้เป็นลูฟี่โช
กูขอ กูขอ
โออิชิรส น้ำผึ้งมะนาว
มะนาวกูเคยกินแล้ว
ตัวสีเหลือง อร่อยไหม ไม่ชอบเท่ารสนี้ใช่ป่ะ
มันขม
อ๋อไม่ชอบเท่าขวดนี้เนาะ
แต่เพื่อนกูชอบ ใช่
โกมุเนี่ย
ผม
รสใหม่อร่อยชอบติดใจอันที่4นะครับ ใช่ไหมอันที่4พวงกุญแจครับลูฟี่ครับ
กูขอ
ขออีกแล้วคือไม่แบ่งบาร์เลยเอาหมดทุกอย่างนี่เห็นไหมเป็นพวงกุญแจห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักลายลูฟี่นี่ โจรสลัดหมวกฟางนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบจริงวันพีซมันเป็นการ์ตูนดังมากเลยตั้งแต่20 ปีได้มั้งเป็นป้าเด็กๆจริงๆไม่เด็กมากเท่าไหร่ โตแล้ววัยรุ่นอันสุดท้ายครับนี่ วันพีซการ์ดเกมนี่การ์ดที่เขาเล่นกัน
จบเลยใช่ไหม
ยังเดี๋ยวเราจะฉีกการ์ดให้ดูว่าเราได้การ์ดอะไรโอเคปะ
โอ้ย มันต้องอยู่ต่ออีกกี่ชั่วโมงค่ะทุกคน
โอ้ยจะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉีกการ์ดให้ดูเลยนี่
มันดึกแล้วเนาะ
การ์ด
จะไปกินขนมดูซีรีส์
อ่ะมาดูการ์ดกันว่าเราได้การ์ดอะไร
ทุกคนค่ะเห็นเราแบบตัวสูงขึ้นนะคะเราแค่ตัวยืดนะคะแต่เราหกขวบเอง
เหรอ ก็เป็นลูฟี่ไงตัวยืดได้อะ ใช่ปะ
มันไม่ได้ตัวยืดมันสูง
ลูฟี่ก็ตัวยืดอ๋อเหรอ ปลาก็นึกว่าตัวยืดแขนยืดขายืด
เนี่ยดูหนังเยอะไป
ดูการ์ตูนเยอะไปไง
เห็นวันไม่มีอะไรทำก็นั่งแหละเล่นเกม
แล้วเดี๋ยว
บอกว่าตัดคลิปตัดคลิปไม่เห็นตัดเลย
โอ้ยนี่แล้วก็นี่
นั่งเล่นเกม
แล้วเดี๋ยวปีนี้รู้สึกว่า One Piece เขาทำเป็น ลง Netflix ด้วย เฮ้ยมาแล้วนี่โอ
อะไรอ่ะพี่กูขอ
้ การ์ด ครับแต่ป๋าไม่เคยเล่นนะนี่ให้ดู
ขอหน่อยขอดูหน่อย
นี่อ่ะเอาไป
เย้กูขอกัน
อันนี้ใบที่สองนี
เอ๊ะทำไมอ่ะ
่ ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ใบที่สี่อันนี้ใบที่สอง
นี่มาจากญี่ปุ่นเลยนะดูดิมีภาษาญี่ปุ่นนี่ใบที่สามนะคะ
กี้วากี้วาชิคาเลวิชู
ถือไว้ลูก
เฮ้ย
อันนี้ใบที่สี่
ทำไมมีสอง
อันนี้ใบที่ห้า
มีสองสอง
นี่ใบที่ห้า แล้วก็ อันนี้ใบที่ อะไรเนี่ย
หก
อ๋อนี่ใบที่หก ใบที่หกครับเป็นการ์ดพิเศษเป็นการ์ดพิเศษ
ยังไงอ่ะพิเศษยังไง
นะ การ์ดพิเศษก็คือว่าเห็นแบบภาพเขาสะท้อนแสงไหม และด้านหลังเป็นสีแดง แต่ว่าด้านหลังการ์ดธรรมดานี่เป็นสีดำ เห็นไหมความแตกต่าง แล้วก็หน้าการ์ดเห็นไหมการ์ด ป๊าไม่แน่ใจว่ามีให้ทุกซองหรือเปล่า ดูดิมันแบบสะท้อนแสงวับแวบวับแวบได้ ไป ส่วนอันนี้ก็คือ น่าจะเป็นรายละเอียดของเกมการ์ดนะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ เป็นไงคะ ชอบอันไหนมากที่สุดคะของพรีเมียม souvenir
ครับ
ไม่ใช่ของเนี่ยของที่เขาให้เรามาเนี่ยกูชอบอันไหนมากที่สุด
ชอบสติกเกอร์
ชอบสติกเกอร์แล้วก็ชอบอันนี้ใช่ป่ะฟ้ารู้เลยเนี่ยจะไปวางบนโต๊ะเขียนหนังสือกูใช่ไหมคะ โอเคได้เลยเอาไปเลยพร้อมกับขวดนี้หนึ่งขวด
ทุกคนเดี๋ยวเรากินยั่ว
กินยั่วร้อนก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ปิดรายการเราจะมายั่วยั่วทุกคน นี่เปิดมา ยั่วๆเลย ยั่วๆเลยชนกันหน่อยชนกันหน่อย Cheers อันนี้เพิ่งเอาลงมาจากรถสดๆร้อนๆเลยไม่ได้แช่เย็น
ค่ะด
แต่เดี๋ยวูเราไปแช่เย็นให้มันอร่อยกว่านี้ดีกว่าเนาะ
กูไปแช่ตู้เย็นเลย
อ๋ออย่าลืม ล็อตเนี้ยเขาไม่ได้มีแค่ความอร่อยมอบให้ทุกคนเขายังมีชิงโชคนะชิงรางวัลนะมีรถด้วยนะมีของรางวัลมากมาย จริงๆเพียงเนี่ยใต้ฝาเนี่ยจะมีรหัสใช่ป่ะ เรากรอกรหัสใต้ฝาดูมันจะมีตัวเลขรหัสอยู่ตัวเล็กๆเห็นไหมเขาเขียนไว้เนี่ยโหลดแอปพลิเคชันเนี่ย
เดี๋ยวฟ้าขอดูหน่อย
Oishi Club พอโหลดแอปมาแล้วเราก็
จบแล้วค่ะทุกคน
Oishi Club พอเราโหลดแอปพลิเคชันมาเสร็จเราก็กรอกรหัสนี้ได้เลยสมัยก่อนเราต้องเก็บฝาชิงโชคแล้วส่งไป แล้วเขาก็จะลุ้นว่าเราถูกหรือเปล่าได้รางวัลไหมแต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในดิจิตอลก็คืออยู่ในแอป เรากรอกรหัสแล้วก็ฝาเก็บไว้ก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคน
เออ เรียกว่าอร่อยลุ้นโชคเผลอๆเนี่ยกินขวดเดียวอะได้รถกลับบ้านขี่มอไซค์ขับรถยนต์สบาย
สวัสดีค่ะทุกคน
โอเคเนาะชอบ confirm ว่าผ่านเลยรสใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคงั้นสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
เราไปชิมกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องโปกูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย